เกมนี้เราอาจจะเตะข้างได้
โอเค
1-0เอาอีกเซตหนึ่งนะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
1-0
เอาถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยนะไอ้ตัว
พวกเสื้อป่านี่ตั้งง่ายๆเลยเหรอ
จะขึ้นรอดีวะ
ลูกมันตกแล้วมึงจะหาขึ้นไอ้บ้า
ต้องขึ้นเร็วกว่านี้เลย
เออ
จัดการพี่บอมเอาโบเลย มันจะได้โบดิ
โอ้โหอย่างนี้
เอาโบเลยพี่มันจะได้โบคุย
ขับรถกลับบ้านเลย
เปิด
ไป
บอลเดียว
ไป
ว่าแล้ว แก้ไปก่อนสวย
โอ้ย
มา เป็นลูกเดียวนะ
กูไม่กล้าเดินไปหน้าแล้วพี่เดี่ยวทำอย่างเงี้ย
เออที่หามีของกันเลยวันนี้เด็ดเดี๋ยวเปิดที่สอง
เอ อ
มันบ่ไป
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
โอ้ยลูกเดียวเนี่ย
มันผ่านมาแล้ว
เออ
ลูกเดียวคุยกับลูกบวชไปแล้ว
ว้าว
เปิด เตะ เตะดี
เป็นเกมบอกเลยอ่ะ
ดีมึงเช็ดเลยเตะไม่แรง แมนข้ามเลย โอ้
โอ้โห
โทษทีตัว เปิด
เปิด ให้ดูกันเลย
อายทีเดียวแล้ว
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดดิ
เอาโอ้ย
เอานี่ แม่ง คิดว่าจะตีเต็มลูก เก่งเลยยังเก่งอยู่
แต่มีมันมา
แต่ต้องในหัวเราะแม่
ซันแบ็ก โอ้ ไอ้เหี้ยเตะซันแบ็กจะดีกว่าเดินรอบไอ้เหี้ยตอนนี้
สบายสบาย
โอ้ยหัวของ
เก่งห้องเลยผมเมื่อกี้
นี่นะกรรมการไม่ใช่นะบอส
แสดงว่าโกงแต้มอยู่
โอ้ยแค่3 ที
โอ้ย
มาธรรมดามาธรรมดามา
ว่าอยู่ ข้ามนาทีเลย
ใช้ตัวป่ะ
5-3
เราไม่ได้เตะ หัวเอ้ย จะไปกี่เฮ้ย
โอ้
ถามว่า
หน่อยเนื้อ
แต่ต้องได้หันมาเมื่อกี้
แจ็คเอาแต้มดิ อะไรแล้ว
6-3
ถามลูก
อาจารย์พี่ป้อง เออ เรียบร้อยลูกนี้เข้าบ้านแล้ว ว้า
7-3
โอ้มึงดูมึงเปิดไปดิ
ทำอะไร
ไอ้เหี้ย
คุ้มค่าเน็ตป่ะเนี่ย
เออ
คุ้มค่าเน็ตป่ะหรือ
4-7
เฮ้ยดูสิ โอ้กินยังไม่แจก
เขาอยู่ฝั่งนู้นโก้
ไงวะ
กับสเตนนะ
แจ๊กเดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ใต้สเตนนะโอ้
อ้าวแตกแตก
ซ่อมลงไปเก็บตรงนี้นะเห็นบอกเตะให้ไปเก็บ
แตกแตกสบาย
น่าจะเกมลูกเดียวห้องนะ5-7
โอ้สบาย
โอ้ลูกนี้ เนี่ย
เฮ้ย
สบายสบาย
6-7
สบายเลย
เพราะมันก็ลูกดีมาเนี่ย
โทษตะกอละดู ที่ไหนวะแจ็ค
เดี๋ยว
นะ
อยู่ข้าง
เออในข้างกูกันนะ
เตะเดี๋ยว เล่นไปเดี๋ยว
สบายสบายพี่
เอา
ลูกเดียวเข้าเอา
ตัวชนะจ้า โอ้ย
แตก
เอาสิแล้วทีนี้มา
มันเข้าอยากขึ้นไปคืนด้วย
ไป
มา
เปิดเนาะ
เปิดพี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเตะสูงกับเหี้ยอะไรเหี้ยออกไอ้สัตว์
ไม่เห็นบล็อกนะไม่เห็นบล็อกนะ
เนี่ยเขายืนอยู่นี่เลย
มึงเตะอัดบล็อกไปเลยไอ้เหี้ย
อย่าบอกเลยบอก
เออเตะเลยลงก็ช่างมัน
นะ
ไกลไกลไกลได้แบบ
ว้าย
โอ้มึงจะแก้กระโดดเลย
เบิดละเบิดละเบิดหัวแล้ว
9-7
ไปสิ
เออ
สบายสบาย
ซ้าย
พี่ตั้งให้เดี๋ยวตันแบ็คเลยอะ เข้าไปขวาเลยอะ โอ้โห
บอกเลย
บอกเหรอ ยาว ยาวเลยแล้ว
มันก็ดังก็ไปได้นี่นะถ้าไปก็ย้ายมันรถเลย
แจ้งอะไรแล้ว
9 เท่า
เฮ้ยเฮ้ย
0-9
โอ้
ฝั่งนู้นสุดนี้
กูว่ากูเสิร์ฟดีเลยนะเมื่อกี้อ่ะแม่งบอกข้ามมาเอวอ่ะ กูเสิร์ฟสลัดข้อ
เฮ้ย
เฮ้ยแอนทอมได้ถ่ายไหม
ลูกกูเป็นตาที่
เขาเรียกว่าปิดท้องหลังพระเลย
สวย
เฮ้ยดีบล็อกบล็อก
ไป
สายไฟสายไฟ
ซ้ายซ้ายเลย
โอ้ยตัว
1-0สายไฟ
มันติดสายไฟไอ้สัตว์มึงเห็นสายไฟสั่นไหมน่ะ
เต็มตีนเหรอพี่
แต่ก็มันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้สาว
2-0
ไอ้เหี้ยตะกร้อมันดันไม่ไปไอ้ลูกนั้นอ่ะ
นี่โดนสายไฟเฉย
3
เฮ้ยผู้ใดวะ
เตะสูงนะไอ้สัตว์ แต่เตะลงบ้างก็ดี
ไม่แก้ไง ใช่ป่ะ ฮะ ใช่ป่ะ แตกเว้ย บล็อกบล็อกบล็อก
โอ้บอล
โอ้
สบายสบาย
ไอ้ลูกมันออกไอ้เหี้ย
1 3 ไอ้1-2
เฮ้ยคืออะไรวะ
เดี๋ยว
มาแป๊บเดียวเพื่อนเลยอะ
ตัวเตะก็มั่นใจเลยสิ
ตั้งใจอยู่ อ้าว
กัน
ไม่ได้เสมอไม่ได้เสมอ ผู้ชมจะได้คุ้มค่านี้
นี่ไอ้เหี้ย เซตนี้ยังไอ้นี่อยู่ โอ้ย
ตายเลยพี่ เตะไม่แทบตายอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยอยากจะเตะได้วะ แก้เกมไปแก้เกมไป เราเตะดีเปล่าอะไรวะ
บ้า
มั่นใจตัวเองไว้ไอ้สัตว์
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อคู่ต่อสู้ครับ
3 เท่า
ไปจะทวงว่าเด้ง
ไอ้นี่แม่งข้างๆมันไม่เอาจริงว่ะ มึงก็ขึ้นก็ได้
โอ้ยลูกนี้เขาไม่นับหรอกนับลูกเตะ
เฮ้ยเฮ้ย ข้ามเอาหมดครับ
โอ้ย
มุงส่วนเลยเมื่อกี้
เก่ง21ใช่ป่ะ
เอาได้
โอ้ยแต่
4 เท่า
นั่นเขาได้เตรียมแล้ววะ
ได้ลูกแรก
เอาเกมเลย
แล้วก็เสียลูกอีกเลย
เอานิ้วนิ้ว
0-0
ไหนมา21อ่ะ
ดึกยอดนะ
เอาเยอะ
1-0
โอ้โห
เรียบร้อยเนี่ยบล็อกเลยนะเป็นบล็อกเป็นตัวมั้ย
บล็อกเลย
ไป ไปไป
กูเครียดเลย
เนี่ยขออนุญาตสั่งรถเลย มาจนเขาจะกลับกันเลยเว้ย